โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบังนูรูนในช่องเอียริช สวิตเซอร์แลนด์ X.4 กันอีกเช่นเคยเลยครับกับหน้าเกม Cleocatra ก็ไม่ได้ไปเล่นในช่วง Lucky Time แต่อย่างใดต้นครับ แต่เดี๋ยวก็ไปเข้าเล่นบังให้ดูกลุ่มสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกัน นะอันนี้เป็นกลุ่ม Lucky Time กลุ่ม Lucky Time เป็นกลุ่มแจ้งเกมที่เพิ่มโอกาสแตก แต่ต้องบอกไม่ได้แตก 100%ครับต้นครับของแบบนี้ไม่ได้มีเสียโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย นอกจากเป็นกลุ่มแจ้งเกมก็จะเป็นกลุ่มพูดคุย ใครเล่นเกมไหนใครแตกเกมไหนกันอยู่ก็จะพามาโชว์แบบนี้ทุกครับ ใครมีเทคนิคดีๆก็จะพามาพูดคุยแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ก็ดีมันอยู่ที่ตรงนี้แหละดีกว่าเล่นคนเดียวเงาๆทุกครับ ใครจะเข้ากลุ่มไปดูที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปแล้วกันเดินบางปากหมุดไว้ให้มาเพื่อนมา แล้วก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ เมื่อกี้หลังจากที่เปิดปรับปรุงมาด้วยครับ หลังจากอัปเดตมานะบังไปเล่นไอเกม Fan Festival มาแล้วก็ได้กำไรมา 3,000 แล้วซื้อไปก็ซื้อไปซื้อมาก็ได้กำไรอยู่ 3,000นะครับมาเราย้ายเกมดีกว่ายังไงเข้าไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บังกันด้วยมารอบนี้เอาทุนต่อเนื่องมาจัดกันต่อเลย เดี๋ยวจัดเทอร์โบไปก่อนสัก 30 รอบด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะซื้อกันแบบรัวๆเหมือนเดิม เกมเกลือในตำนานอีกหนึ่งเกมเลยด้วยครับนะ แต่เมื่อกี้มัน PP มันมาดีหลังจากอัปเดตมาดูมาซ้ำกันหน่อยแล้วทุกครับ ทุกคนครับ <laughs> บอกเลยไม้เดียวรู้เรื่อง ถ้ามันจ่ายด้วยครับไม้เดียวรู้เรื่อง ถ้าไม่จ่ายก็คือไม่รู้เรื่อง <laughs> มาไม้แรกเดี๋ยวเราจะซื้อ bet ละ30ด้วยครับ ไม้ละ 3,000 นะ มา ยาวๆกันเหมือนเดิมเรามีโอกาสหลายไม้ด้วยครับ ขอสักไม้ที่แบบมาแบบเต็มระบบแค่นั้นพอนะทุกครับ เจ็บคอครับเป็นหวัด เสียงยังไม่โอเคเลยนะ โอเคมา เปิดขอไม้เดียวแตกลึก อันแหละวายมาด้วยเปิดขอวายมาด้วย โอเควายมา1ตัวแล้วทุกคนครับ โอเควายมา2ตัวแล้วทุกคนครับ ไม่แน่ เฮ้ยวายมาด้วยเพื่อนขอวายมาแบบเต็มระบบบ้างเลย ขอวายเต็มระบบมาบ้างเพื่อน โอเคโอเควายมา4ตัวแล้วทุกคนครับ วายมา4ตัวแล้วนะ อีก3หมุน อุ้ยสวยได้อยู่ได้อยู่ถ้าแมวมาแบบนี้ได้อยู่ ไหนเบาๆทุกคนครับมาดิ500ขยับ หน้านิดนึง เอาดีๆเพื่อนสุดท้าย ชอบขาดทุน <laughs> มันแค่เพิ่งเริ่มทุกคนครับไม่เป็นไรมันแค่เพิ่งเริ่มเพื่อน ไม่ได้ขาดทุนไปประมาณ 1,500 บาทโอเคเหมือนเดิมนะครับถ้าซื้อแล้วขาดทุนเราต้องซ้ำ มาเด้ กลัวที่ไหนล่ะเพื่อน <laughs> วันนี้หลังอัปเดตมีคนแตกกันหลายเกมเลยทุกคนครับนะ มาแปลกมากปกติเวลาอัปเดตมาใหม่ๆเล่นเกมไหนก็ไม่แตก วันนี้เราเล่นรอบแรกตอนเที่ยงนะครับไปเล่นฟานเฟสติวัลมามีครับเลยเฉย มาดูกันกับเกมนี้แล้วทุกครับ <coughs> เดี๋ยวถ้าสัก 3-4 ไม้ไม่ไหวเดี๋ยวเราเปลี่ยนเกมตัวเดียว ว้าวเลยแล้ว โอเคโอเค วายมา3ตัวแล้วทุกคนครับ ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเพื่อนเราดีๆ โอ้โหมันลงไปซ้ำนะล่ะวาย อยู่ไม่สวยเลยว่ะ เอาดีๆเพื่อน ซื้อไป 3,000 เว้ยโอเค โอเคโอเคถ้าแบบนี้ได้อยู่ทุกครับ ทีนี้ขอลุ้นให้ตัวแพงลงตัวหน้า ขอให้ลุ้นตัวแพงลงตัดแถวหน้าทั้งแถวมาหน่อยเพื่อน ปั๊บ ไอ้อย่าไม่ลงเลยตัวแพงๆไม่ลงเลย ขอตัวแพงๆบ้างเพื่อนสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วเพื่อน แมวมาปั๊บ แบบนี้แหละเพื่อน โอ้โห มันมาให้ดอกสุดท้ายทุกคนครับ โอ้เธอหวานเจี๊ยบเลยถ้าแบบนี้ตัวแพงด้วย ผ่านก็มา 3,500 <laughs> มันต้องแบบนี้ดิเพื่อน จะได้สู้กันหน่อยพอได้คุยกันหน่อยด้วยครับ โอเคถ้าแบบนี้เหมือนเดิมทุกครับได้กำไรไม้นี้เราขยับเบ็ดแล้วก็ปั่นก่อน มากลับไปที่เดิม 18,000 บาท มาขึ้นมาเป็น40แล้วครับเทอร์โบไป50รอบก่อนมา <coughs> อุ้ย เกมนี้มันไปเร็วมากครับถ้าเรากดเทอร์โบนะมันจะไปแบบเร็วมากเลยเวลาปั่น เดี๋ยววัดกันอีกหนึ่งไม้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มี respin เลยว่ะ ไม่มี respin เลยทุกครับโอเคไม่เป็นไรไม่มีเราซื้อเองก็ได้ มาดิเพื่อน ไม่แตกไม้นี่จะไปแตกไม้ไหนใช่ไหมทุกคนครับ <laughs> เจ็บคอมากเลยว่ะ <coughs> มาเพื่อนมาให้มันจบที่ไม้นี้ไปเลยเพื่อน ขอไป6 นาทีเลิกขอ6 นาทีเลิก มาสักไม้เพื่อนมาเจ็บคอแล้วเพื่อน ไม่สบายอยู่ด้วยว่ะทุกคนครับ โอเควายมา2ตัว ขอวายลงมาหนักๆมาวายมาอีก1ตัวโอเค ดูดีดูดีว่ะ เพื่อนขอเหมือนเมื่อกี้หน่อยขอเหมือนเมื่อกี้เต็มระบบมาหน่อย เฮ้ยโอเคเลยสวยดิ สวยดิสวยดิวายมาด้วยครับคูณ3 2ตัวแล้วก็คูณ2อยู่แถวเดียวกัน ทีนี้ก็ลุ้นให้มันแบบตัวแผงๆลงด้วยครับแถวหน้าสุด ปั๊บ เพื่อนเอาดีๆเอาดีๆเพื่อนเอาดีๆ เอาอีกเพื่อนมาอีกเพื่อนมาอีกเพื่อนมาอีก ปั๊บสวยโอเค แบบนี้มันพอคุยกันได้หน่อยครับทุกคนครับ <laughs> มาดี หลังอัปเดตมันต้องแบบนี้แหละเพื่อนมันจะได้สู้กันหน่อย 5,700 มาดิอีคีมูลเพื่อนเต็มระบบทุกดอกแน่นอน โอ้โหแมวไม่มีแถวที่หนึ่งถ้าตัวนี้มาแถวที่หนึ่งทุกครับบอกว่าเซนเซลาว แตกหมื่นแน่นอนที่จริงนะ โอ้โหผ่านก็มาอีก 2,000 โอเคสวยแต่แบบนี้โอเคมีกำไรแน่นอนทุกครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดูดอกนี้กันก่อนครับ <coughs> พูดได้คำเดียวว่า ปอเล็ก โอ้โหมันต้องแบบนี้เลยครับทุกคนครับผ่านก็มาดีอีก 4,000 สุดท้ายมาเพื่อนสวยๆแมว โอเคไม่เป็นไรเพื่อนเคกับไอตัวนี้มาก็เต็มกราลาเบลอยู่ ทุน 18,000 ทุกครับ ผ่านก็มาอีก 2,000 โอเคดูดีสวยเลยสวยเลย ได้กำไรมาเท่าไหร่เพื่อนจบไปที่ 29,000 ได้กำไรมาอีก 11,000 กว่าบาท พอเลิก <laughs> แต่ก่อนจะจากกันทุกครับเหมือนเดิม ไหนๆเราก็มีกำไรแล้วใช่ไหม อย่าเพิ่งไปซื้อซ้ำหรือว่าอย่าเพิ่งจากมันไปก่อน ปั่นไปก่อนสัก30 รอบเผื่อว่ายังมีดอกตกค้างให้เราอีกสักดอกด้วยครับมาดูกันตามไม่เชื่อ <coughs> มีไหมเพื่อนมีไหมเพื่อน respin สักรอบไหมโอ้โหวาย โอ้ย2ตัว มาเลยเพื่อน respin โอ้โหรีบเกินเพื่อนรีบเกินเพื่อน respin มาก็รีบเกินทีเดียวมันจบเลยว่ะโอเคเลือกเลยดีกว่าทุกคนครับ <laughs> เอ้ยเอาเรื่องจัดว่ะเอ้ยเกมนี้ปกติมันเกลือจัดๆเลยทุกคนครับ แต่วันนี้มันมาดีเปลกๆเว้ยเฮ้ย เว้ยเฮ้ยเอ้ยทุกคนครับ พูดได้คำเดียวว่าพอเลิกโอ้โหหลังอัปเดตเอาเรื่องจัดเลยทุกครับแตกทั้ง2ไม้เลยหน้า bet 30แล้วก็ bet 40มีกำไรทั้ง2ไม้โดยเฉพาะ Bet 40 มาแบบเต็มระบบเลยโอเคทุกครับ วันนี้ก็ mission complete เมื่อเช้าเราพาทุนมา 10,000 ไปเล่นได้กำไรรอบแรกมา 8,000 รอบนี้มาจัดมาอีก 11,000 รวมกำไรวันนี้ 19,000 บาท เดี๋ยวจะไปจัดอีกสักเกมแล้วกันที่ช่องบังนูรูนNo.1 เดี๋ยวจะไปเกมไหนรอดู Lucky Time รอบต่อไปสักหน่อยแล้วกัน โอเคทุกครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มากันด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบอกเลยว่าเต็มระบบแน่นอน โอเคบ๊ายบายจุ๊บๆบังรักทุกคนนะครับ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ <laughs>